อุ้ย
ลังกาเกี่ยวครับ
เห็นเห็น
ลังกาเกี่ยว จัดแม่งยิมนาสติกหรือเปล่าเนี่ย ขาด แม่งอมเหยื่อไปแดก ไอ้สัส ดูครับ มันอมระยำฟอกไปแดก โอ้ โอ้ โอเคแกช็อตไว้ มึงมามอบตัวซะมึงแดกเหยื่อกูไป โอ้โห โดนโดนโดนนะ อืม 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 โอ้โห โหดมากครับ โหดมากครับโอ้โห โอ้โหใหญ่ด้วยก็ไปโอ้โห นี่มันแดกระยำฟอกไปตัวนึงนะ เฮ้ยก่อนนิดเดียว เกาะปลายปากครับตัวเบ็ดมันคมด้วย นี่มันกินยำฟอกไปตัวนึงนะครับ โอเค อู้กบฟอนตีนติดไปพัดครับอุ้ยหกเจ็ดได้ครับนี่ น่าจะเกือบเจ็ดโลครับ เมื่อกี้กินระยำฟอกไปตัวหนึ่ง จะจะอยู่ในท้องนะครับ จะอยู่ในท้อง โอ้โหดมากครับ กัดประมาณยี่สิบสามสิบที นี่ครับ คันสิบสองยี่ห้าครับปลา จะเป็นป่าสาหร่ายนะครับ พี อี ซี เท่านั้นครับ
ย้อนแสง
ช่างมันไม่เป็นไร โอ้โห โอเคครับเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งครับผม ไม่เข้าป่าด้วย ครับ โดนคู่ครับตัวนี้ใหญ่กว่าเก่าอีก มีแปดอะตัวเนี้ย โอ้โหตัวนี้ใหญ่ด้วยครับ มีแปดโลครับตัวนี้ โอ้โหไม่มีอาการเลยใส่เลยโอ้โห
โอ้โหใหญ่
มี ตัวนี้
อย่าว่าแต่แปดเลยแม่งโคตรใหญ่
โอ้โห โอ้โหดูครับ
เฮ้ย เอ้ย ไม่ได้ถ่าย
นี่ครับตีซ้ำครับ เข้าตาครับ ตักไงวะเนี่ย
เฮ้ยติดเดียวแต่นะ
เยอะแล้ว
ไม่เชื่อแล้ว
วุ่นจะไม่ถึงสิบหรอกครับเก้าน่าจะประมาณเก้าครับตัวนี้ เดี๋ยวนะคิดเปลือกตายแล้ว น่าจะประมาณเก้าโลครับ เอามาเดี๋ยวผมทำเอง
แก้ว
เอายัง ตักตักวัวครับ โอ้โห ตัวนี้จะออกเนี่ย โอ้โหครับดูครับ ยอมแล้ว ดูครับตัวนี้เกือบสิบเลย อาปาก อาปาก ว่าดี ดูครับ ติดนิดเดียวเลย ยกแม่งเลยงั้นเอ้ยโอ้ บ้าไปแล้ว ยกขึ้นมาได้ไงเนี่ย ยกขึ้นมาได้ไงเนี่ยดูดิ ปลาทู
ปลาทูครับเนี่ย
ปลาทูครับ โอ้โหตัวนี้น่าจะเก้าโลกว่านะครับนี่เดี๋ยวผม ปลาดิบไททูครับยกเลย มันจากยากครับติด ตัวผู้ตัวเมียครับ โอเค นี่ครับดูครับ ผัดกบส้นตีนนะครับกินระยำฟอกไปตัวหนึ่งละ นี่ดูปลาเนี่ย ดูความยาวของเขาครับ โอ้โห โอเค เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งครับ
อ่ะเริ่มละ
สีเดียวกันเลย นี่ลูกมันอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ กัดโหดมาก สงสารเขาครับตัวใหญ่ๆเขาครับ ตัวใหญ่ของเขื่อนครับ หายากนะครับไซส์นี้ สำหรับเขื่อนเล็กๆนะครับ น่าจะเก้า เก้าโลได้ครับดูครับ ยาวจาก ขายันเอวครับ ดูครับ ใสสวยครับนี่ครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเมีย ใหญ่ครับ นี่ครับลูกเขา เดี๋ยวปล่อยแม่ตัวตัวใหญ่ก่อนนะครับ ตัวใหญ่ก่อนครับ แข็งแรงครับดูอาการเขา กัดบ่อย กระโดดจนเหนื่อยครับ ไป ไปแล้วครับตัวหนึ่งครับ อาจจะเป็นตัวเมียครับ นี่ครับ บางทีไม่อยากจกเหงือกเขานะครับ อันนี้น่าจะ หกโล นะครับ โอ้โอ้ไปแล้ว โอเคครับ ซาดิสไททู ซื้อรถ